เชื่อกูว่ากูจะไปถ่ายที่มืดตรงนั้นแต่ไม่เป็นไร ตอนนี้กูถ่ายที่สว่างแล้วมันก็ที่สว่างก็ไม่เป็นไร ใช่นะฮะ คือ คือกูอยากถ่ายสะท้อนกระจกด้วยแต่ไม่เป็นไรใช่นะ คือ มึงหยุดสั่น ใช่ ไม่เป็นไร ใช่นะฮะ ผมแค่แบบว่า เอ่อ ผมชอบอย่างนี้มาก เพราะผมเพิ่ง คือกูชอบ ใช่ กูชอบทำอะไรที่คนอื่นทำได้ตั้งแต่เด็ก แล้วโตมาขึ้นมาเขาไม่ทำ แล้วกูทำไม่ได้ตั้งแต่เด็ก แล้วเดี๋ยวกูโตขึ้นมาปุ๊บกูทำได้ ใช่นะฮะ ผมแค่ชอบ ชอบทำอย่างเงี้ย ใช่ มัน ดูไปดูมาไม่เหมือนไดโนเสาร์เหมือนกัน เชื่อ พอมัน พอมันเริ่มโตขึ้นมา แล้วมันเวลาทำอะไรอย่างงี้มันดูทุเรศจังวะ ไม่เป็นไร ใช่นะฮะ มัน มันสนุกดี ขอให้มีวันที่ดีครับทุกคน